เช้าวันนี้ขอเริ่มต้นจากทางด้านบอกข่าวเล่าแจ้งนะครับผมได้รับการแจ้งมาจากทางด้านวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะครับก็ฝากข่าวมาเป็นข่าวดีด้วยถ้าเผื่อใครที่มีลูกหลานนะครับแล้วก็อยากจะทำงานเป็นครูนะครับอัตราจ้างของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะฮะคือเขาส่งมาตอนที่ผมไปสปป.ลาวแล้วก็กลับมาเพิ่งมาเปิดอ่านเมื่อวานนี้เองครับเมื่อวานนี้เขาก็มีการเปิดนิทรรศการด้วย มีการรับสมัครสอบคัดเลือกบรรจุเป็นลูกจ้างชั่วคราวก็คือครูสอนนะครับจะต้องเป็นผู้ที่ตำแหน่งที่รับสมัครคือครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกครับย้ำนะฮะเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับสำเร็จการศึกษาในระดับป.ตรี ปริญญาตรีวิชาคอมพิวเตอร์อาร์ตคอมพิวเตอร์กราฟิกเวชนิทัศน์เทคโนโลยีและการสื่อสารการศึกษาดิจิทัลกราฟิกดิจิทัลอาร์ตนะครับออกแบบ ดิจิทัลอาร์ตนฤมิตนะครับดิจิทัลมีเดียวิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์และมัลติมีเดียออกแบบนิเทศศิลป์มัลติมีเดียสื่อนฤมิต visual effect การออกแบบ interactive และก็เกมครับ นี่คือผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับในสาขาต่างๆที่กล่าวมาอย่างใดอย่างหนึ่งและก็เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะครับมีคุณสมบัติครบถ้วนตามมาตรา 30 แห่งพระราชบัญญัติข้าราชการพลเรือนอายุไม่เกิน 35 ปีแม่ผม 36 ปีไปสมัครไม่ได้แล้ว หลักฐานที่ต้องนำไปสมัครก็มีเอกสารความแสดงความรู้พร้อมตัวจริงและก็สำเนา1แผ่นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านใบรับรองแพทย์ถ่ายรูปนะฮะรูปถ่ายหน้าตรง1นิ้วและก็ไม่สวมหมวกและก็ไม่สวมแว่นตาดำส่วนจะสวมแมสหรือไม่นี่ <laughs> กติกาไม่ได้กล่าวเอาไว้คงไม่ได้สวมแมสด้วยนะครับและก็มีใบรับรองความประพฤตินะครับ โดยวันเวลาสมัครไปสมัครที่ห้องบริหารทรัพยากรของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะครับตั้งแต่ 26 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 10 สิงหาคมวันนี้ก็วันที่ 4 สิงหาคมยังทันนะฮะจนถึงวันที่ 10 สิงหาคมตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 16 น.นะครับ 30 นาทีเว้นวันหยุดราชการก็คือเสาร์อาทิตย์สมัครไม่ได้ครับแต่ว่าวันนี้วันที่ 4 เป็นวันพฤหัสก็สมัครได้นะครับดูกันนะฮะหมดเขตนู่นฮะ หมดเขตก็วันที่ <coughs> เมื่อกี้นี่บอกว่าเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี่ หมดเขตคือวันที่ 10 สิงหาคมก็คือวันพุธหน้าครับยังไปสมัครทันครับนี่ก็เป็นข่าวดีแจ้งกันเลยนะครับเป็นข่าวแรกโดยเขาจะมีการประกาศรายผู้สมัครนะครับเสียค่าสมัคร100 บาทประกาศผู้มีสิทธิสอบวันที่ 11 สิงหาคมและก็สอบ ในวันที่ 15 สิงหาคมนะครับทั้งเช้าสอบข้อเขียนช่วงบ่ายสอบสัมภาษณ์ครับประกาศผล 16 สิงหาคมครับแม่ทันทีเลยนะครับอันนี้ก็ทางด้านท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับนาง ลดาภาแสวงทรัพย์เป็นผู้ฝากข่าวมาครับก็เป็นข่าวดีกับผู้ที่ต้องการเป็นครูสอนของอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะครับวุฒิปริญญาตรีอายุไม่เกิน 35 ปีหมดเขตนะครับในการรับสมัครวันที่ 10 สิงหาคมสอบถามรายละเอียดได้ที่อาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวของสถานการณ์โควิด -19 นะครับซึ่งอย่าเพิ่งชะล่าใจนะฮะบางคนนี้ชะล่าใจแล้วตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเชื้อ โอไมครอน B.45 หรืออะไรก็ตามแต่ก็ยังมีพิษร้ายอยู่นะครับติดเชื้อได้เร็วแต่ว่าอาจจะไม่รุนแรงครับแต่ว่าไม่ป่วยดีที่สุดครับ จากการแถลงข่าวนะครับล่าสุดของอุบลราชธานีเรามีผู้ป่วยรายใหม่วันเมื่อวานนี้ครับ623 รายนะครับเป็นผู้ป่วย PCR 10 รายและก็เป็นผู้ป่วยตรวจ ATK 613 รายเป็นการติดเชื้อในพื้นที่621 รายนะครับมาจากต่างจังหวัด2รายด้วยกันรักษาในโรงพยาบาล30 รายและก็เป็นผู้ป่วยนอก593 รายครับ มีผู้ป่วยปอดอักเสบ145 รายอาการหนักต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่15 รายด้วยกันครับและก็มีผู้ป่วยสะสมตั้งแต่1 มกราคมเป็นต้นมาจนถึงเมื่อวานนี้นะครับ 276,666 คนล้มหายตายจากไปนะครับ297 รายครับแล้วก็รักษาหายไปแล้วนะครับ 271,258 รายกำลังรักษาตัวอยู่ตอนนี้นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลนี้351 รายที่เหลือนะครับรักษาตัวอยู่ที่บ้านครับรวมแล้ว 4,111 รายด้วยกันเพราะฉะนั้นก็อย่านิ่งนอนใจนะครับก็จะต้องการสูงนะครับไปไหนก็ต้องสวมแมสแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในชุมชนที่แออัดนะครับถ้าเผื่อจำเป็นต้องอยู่ก็ต้องสวมแมส2ชั้นครับต้องมีความระมัดระวังหมั่นล้างมือนะครับและก็แน่นอนนะครับ ถ้าเผื่อเวลาเข้าประชุมต้องมีการตรวจ ATK ด้วยเพื่อความสบายใจครับ ไปที่ทางด้านกรมอุตุนะพยากรณ์อากาศอุณหภูมิของอุบลเราในช่วงตี 4ที่ผ่านมา 25.5 นะครับแต่ว่า 6 โมงเช้าที่ผ่านมานี้ 25.0 องศาเซลเซียสพยากรณ์ว่าต่ำสุดในเช้านี้ 25 องศาสูงสุด 34 องศามีฝนฟ้าคะนอง 40% ในพื้นที่ครับ พระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้ที่หาดคูเดือด 18:32 น.แล้วก็ไปขึ้นพรุ่งนี้เช้าตี 5:47 น.นะครับวันนี้มีเมฆมากครับ ส่วนข้อมูลอุบัติเหตุของประเทศไทยเรานะครับตั้งแต่ 6 ทุ่มเป็นต้นมาจนถึง 6 นาฬิกาของวันนี้มีคนไทยเราตายคาที่ไปแล้วด้วยอุบัติเหตุเช้านี้1รายนะครับบาดเจ็บไป295คนและก็เมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันพุธตายคาที่ทั่วไทยไปด้วยอุบัติเหตุ52รายบาดเจ็บไป 2,613 คนตายสะสมตั้งแต่ 1 มกราคมเป็นต้นมาจนถึงวันอังคารสัปดาห์นี้มีคนไทยเราตายคาที่ไปด้วยอุบัติเหตุ 8,700 รายบาดเจ็บไป 29,101 คนด้วยกัน และก็ย้ำนะฮะอุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมเป็นเรื่องของความประมาทล้วนๆครับและก็รวมถึงคนตายและบาดเจ็บจากสงครามยังไม่มากเท่ากับคนตายและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในประเทศไทยครับนี่เป็นคำพูดของพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะนะครับอดีตประธานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติได้กล่าวเอาไว้ในการประชุมนะครับ คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเมื่อปีพ.ศ. 2562 ที่ทำเนียบรัฐบาล